ชีวิตดีเพราะสำนึกคุณดี เวลาที่เรารู้สึกดีซาบซึ้งใจหรือขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่หรือที่เราได้ประสบพบเจอจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตอีกมากมายดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง รู้สึกดีกับชีวิต การที่เรารู้สึกว่าชีวิตนี้ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการอีกตั้งมากมายอาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยคิดว่าตลอดชีวิตเราได้อะไรมามากเท่าไหร่แล้ว เรามีที่อยู่อาศัยมีอาหารมีเสื้อผ้าใส่มีงานมีคนที่เรารักและรักเราเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้บางอย่างเท่านั้นเอง คิดได้เช่นนี้เราจะรู้สึกดีกับชีวิตขึ้นอีกมากและมีความสุขอยู่กับตอนนี้แม้นยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็ตาม ขณะที่อยากได้สิ่งที่ปรารถนาก็ให้มีความสุขตลอดเวลากับสิ่งที่มี สอง ดูแลตัวเองดี การรู้สึกสำนึกคุณในสิ่งที่เรามีหรือคนดีๆที่เราได้พบเจอจะสร้างความรู้สึกซาบซึ้งใจทำให้ชีวิตมีความสุขรู้สึกดีกับชีวิตและตัวเองขึ้นมาได้ทำให้เราอยากจะดูแลตัวเองและชีวิตของเราให้มันดีขึ้นให้สมกับที่เราเป็นคนโชคดีครับ ดังนั้นเราจะไม่ใช้ชีวิตในการทำผิดคิดร้ายทำลายใครและเมื่อรู้สึกดีก็ทำให้เราอยากจะพูดดีทำดีและเมื่อเราพูดดีทำดีคนดีๆสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น ทั้งหมดเริ่มจากสำนึกคุณในสิ่งที่มีสำนึกดีรู้สึกดีกับชีวิตทำให้ชีวิตดี สาม ลดความเครียด ในขณะที่ชีวิตกดดันคิดไม่ออกบอกไม่ได้ไปไม่ถูกรู้สึกอับจนสิ้นหนทางไปแต่พอรู้สึกสำนึกคุณของสิ่งที่ยังมีเช่นรู้สึกดีที่ยังมีแรงกายทำอะไรได้อยู่ขอบคุณที่มีคนให้การสนับสนุนขอบคุณที่สุขภาพของเรายังดีไม่มีปัญหาขอบคุณที่ยังมีเวลาให้แก้ปัญหากันต่อไปขอบคุณใจที่ไม่ท้อยอมแพ้ไปเสียก่อน เมื่อรู้สึกสำนึกคุณที่ทำมาได้ขนาดนี้ดีกว่าไม่เริ่มจะทำอะไรเลยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายคลายเครียดลงไปได้ เพราะคิดดีความรู้สึกดีจะเข้ามาแทนที่ความรู้สึกร้ายๆรู้สึกสำนึกคุณได้เมื่อไหร่จะคลายเครียดทั้งหลายได้อย่างดี สี่ พลังบวกดี คนที่สำนึกขอบคุณในสิ่งต่างๆจะมีอารมณ์ที่สดใสเพราะก็จะรู้สึกว่ามีอะไรดีๆอีกตั้งมากมายในชีวิตไม่ได้รู้สึกขาดแคลนอะไรเลยยิ่งขอบคุณยิ่งสำนึกคุณมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสิ่งต่างๆอีกตั้งมากมายให้ระลึกถึง แม้แต่อากาศที่เราหายใจการได้มีโอกาสตื่นมาพบกับวันใหม่ๆมีคนรอบกายที่เขารักและก็ห่วงใยเราทำให้เรารู้สึกดี เมื่อรู้สึกขอบคุณสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความหวังมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป คิดถึงสิ่งที่หายเราจะหมดกำลังใจในการต่อสู้ แต่ถ้าคิดถึงสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เราจะสู้อย่างมีกำลังใจ